อุ้ย <laughs> แท้แดมพิงอัน แม่ซื้อขนม DIY จาก 7-11 มาฝาก เย้ หนูอยากทำไหม อันนี้นี่หนูสามารถลงมือทำเองได้เลยนะลูก ดูสิ มันชื่อว่าขนม My Garden Mushroom แปลว่าขนมอะไรเนี่ยทำเป็นรูปเห็ด แกะเลย แกะเลย
แกะแกะ
แกะเลยค่ะ
อู้
โอ้มีแม่พิมพ์ด้วย เดี๋ยวเอาแกะทางนี้ แกะทางนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้
แกะทางนี้จ้ะ
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ โอ
โอ้้ อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยเพื่อนๆ
เจ๊เจ๊เจ๊ โอ้ ย มีอันนี้ด้วย
โอ้ อันนี้เป็นแม่พิมพ์นะคะ ที่เป็นรูปเห็ดนะ
มีอันนี้
แล้วก็มีรูปดอกไม้ด้วย
โอ้ แม่ดูอันนี้ที่ใหญ่มากเลย
อันนี้เป็นครีมนม แล้วก็อันนี้ครีมช็อกโกแลตค่ะ ข้างในเป็นอะไรคะเนี่ย ดูก่อนนะ มีห่อสีเหลืองคืออะไรเอ่ย อ๋อ นี่มันขาเห็ดนี่นะ
โอ้
ขาเห็ด ขาเห็ด ผิงอันมาช่วยแม่ทำนะ โอ้ไม่ใช่สิ เดี๋ยวแม่จะช่วยผิงอันทำนะ เดี๋ยวแกะก่อน
นี่เลยมีอันนี้ด้วยจ้ะแม่
จ้า
กับมีอันนี้ด้วยอันใหญ่มากเลยจ้ะ
โอ
มาดู
้ เอารสไหนก่อนดีคะ
อันนี้ก่อนจ้ะ
รสช็อกโกแลตนะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่หนูบีบใส่ช่องเลยนะจ๊ะ บีบใส่เลย
ตัวไหนอ่ะ
ช่องไหนก็ได้ค่ะ
ตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าเต็มแล้วหนูก็หยุดนะคะ
จำได้
แล้วเราก็ใส่ขาเห็ดลงไปเลยค่ะเสียบลงไป
แม่จ๋าเมื่อกี้เป็นแอบจริงจ้ะ
ว้าย แอบชิมเหรอ นี่เราจะเอาขาเห็ดลงไป
อาจารย์อยากเป็นจิเลจ้ะ
บีบใส่อีก เอาช่องไหนดีนะ
อันตอนนี้ก็ละ
บีบใส่ลงไปเลยค่ะ ชูใส่เท่าเดิมเลยนะ บีบอีก เอาอีก จืด อันนี้เอาผสมสีขาวดีไหม
มาแล้ว
เอาผสมนม ผสมนม เดี๋ยวเอาขาเห็ดใส่ก่อน แอบกินอีกละ เอาขาเห็ดใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะเอารสนมโรยข้างหน้า ราดข้างหน้าเลยค่ะ พอก่อน เดี๋ยวมันล้น จึ๊บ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  นี่ ใส่ช่องอื่น ใส่ช่องอื่น
โอ้
ใส่ช่องใส่ช่อง
ย
จึ๊
จับต้นใหญ่ไปต้นอื่นอันนี้
บ
น่าจะเป็นจำอันนี้นะจ๊ะ
อันนี้เป็นรสนมนะคะ
น่าจะอันนี้เป็นจำเลยนะจ๊ะ
ได้จ้า เอาขาเห็ดมาใส่อีก
จ้าจ้า
แล้วเป็นอันรู้ไหม
ว้าว
เอ้าทำไมไม่ใส่มันโดนช่องล่ะลูก นี่เลย
ไอ้เจ้านี้
เดี๋ยวลองสีชมพูบ้างอันนี้รสสตรอเบอรี่ ใส่ให้มันถูกช่องมันจะได้ไม่เลอะ
นี่เหรอ
ดูสิ
โอ้ย
อู้
ว้าว
<laughs> หกเลย เอามาช่วย
ว้ายว้าย
มันไม่ช่วย
มันน่าจะหมดแล้ว
อู้มันใกล้จะหมดแล้วไงมันก็เลยไม่ค่อยออกใช่ไหม
โอ้ย
โอ้เลอะเลยไม่เป็นไรอันนี้สีชมพู
ไอ้อย่าเป็นจ่ายจ่าเอ็ดเอ็ด
แม่จะใส่ผสมสีขาวอันนี้
ไม่ใช่ยาเป็นใจจ่าเอ็ดเลยจ้ะ
จ้า นี่ ว้าใส่ให้มันตรงๆเวลาถอดออกมันจะได้ ไม่หลุด ดี ชึบนี่
โอตาเอ็ดดี
รู้ไหมว่าเราทำเสร็จแล้วอ่ะ เราจะต้องเอาไปแช่ช่องฟิตไว้ประมาณ
หนึ่ง
10 นาทีค่ะบอกพี่ๆหน่อยค่ะ เราแช่ตู้เย็น10 นาทีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
แล้วใส่ไอ้ตนๆนะจ๊ะ โอ้ย
เรียบร้อย
ตอนนี้เราจะเอาไปแก้ต้นปิดกันจ้า
โอเคค่ะไปเลยค่ะเพื่อนๆ
ไปเลยจ้า
เอาไปแช่ตู้เย็น ค่ะเราจะแช่ช่องฟรีซนะคะให้มันเย็นเร็วๆเลย มันแข็งเร็วๆประมาณ10 นาทีแต่ว่าถ้าเราใส่ช่องธรรมดาต้องแช่15 นาทีเลยนะ อุ้ยมันเอียงไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิดเลย นี่
ไปกันเลย ขนมแล้วจ้า
ขนมที่เราทำไว้เหรอลูก
จ้า
โอเคเราไปดูกันดีกว่าไปเลยไปเลย เปิดตู้เย็นเลย ว้าวเราได้แล้วค่ะขนมเราแข็งแล้ว
แม่มา
เราไปให้น้องผีอันกินดีกว่า
เอามา
มา
โอ้ เจ็บเจ็บมาก
เรามาทำการแกะเห็ดกันเลยลูกอุ้ย
โอ้
มันเป็นเห็ดด้วยเห็นไหมกินดูสิ
เจ็บ
อร่อยไหมจ๊ะ ว้า เดี๋ยวอันนี้ นี่ ไม่ใช่ เป็นรูปเห็ด ขอชิมหน่อยนะ หวานอร่อย หอมด้วยเดี๋ยว พี่อันเราซื้ออันนี้มาจากไหนคะ
ด้วย
เซเว่นเหรอคะ บอกพี่ๆสิ พี่ๆคะ ถ้าเกิดว่าอยากมีขนม DIY มาทำแล้วก็กินเหมือนผิงอันจะต้องไปซื้อที่เซเว่นนะคะ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้
อันนี้แกะยากปะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผิงอันด้วยนะ
อันนี้แกะยากปะ
ขอตัวไปกินก่อนใช่ไหม กินเลยกินเลย ขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
มาก
หอมเนาะ อุ้ย <laughs>
อ่ะ แล้วไม่ใช่แกะไม่ดูตัวอ่ะ
หักเลย อันนี้เป็นไวท์ช็อกโกแลตนะ อุ้ย น่ากินน่ะ ครึ่งคนละครึ่งมา <laughs> หวาน สีชมพูอร่อยกว่า
ไม่โตแล้ว